สวัสดีครับ NutSuwannate_Trains นะครับ ก็วันนี้ นั่งรถไฟฝรั่งเศสนะครับ จาก Toulouse ไป Lourdes นะครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสามนาทีนะครับ เวลาที่ฝรั่งเศสนะครับ ยู ที ซี บวกสอง ก็อันนี้ วันนี้ผมถ่ายคลิป ตอนขณะเดินทางแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมเดินทางออกจากสถานี Toulouse มาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ โดยขึ้นที่ Toulouse มาตาเบียสนี่แหละครับ แล้วก็พอดีถ่ายเป็นคลิปแนวตั้งนะครับ <laughs> ก็ลืมไปครับ ตื่นมาสลืมสลือยังมึนๆอยู่ ก็มาเที่ยวต่อเลยครับ บรรยากาศครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ พอออกมาได้เนี่ยก็จะเป็นท้องทุ่งนะครับ แล้วก็บรรยากาศวันนี้ ดูไกลๆครับ เห็นฝนตกนะครับ ก็ ฝนตกเป็นระยะระยะนะครับ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งครับ ส่วนการเดินทางจาก ที่ Toulouse ไปเมือง Lourdes เนี่ย มันจะ Lourdes มันอยู่ทางใต้ Toulouse ครับ ก็เดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เกือบๆสองชั่วโมงนั่นแหละครับ เราก็จะเห็นสภาพบรรยากาศนี่พื้นแฉะเปียกไปหมดนะครับ ก็ฝนตกนะครับ ส่วนขบวนรถไฟก็ยังวิ่งต่อไปครับ นี่ โดยเราก็มันจะมีช่วงที่เห็นแนวเขาเนี่ยอยู่ข้างๆเราครับ แล้วก็เดี๋ยวจริงๆหลังจากนี้ครับ ก็จะมีแบบ เป็น รถไฟอ่ะขึ้นเขาด้วยนะครับ เลาะไปตามภูเขาแล้วเราก็จะเห็นภูเขาอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตู้สินค้าของเขาครับ นี่อย่างที่เห็นครับ ก็ส่วนคลิปเนี่ยผมเองก็ ตัดมาให้แบบสั้นๆนะครับ เพราะว่าก็ บันทึกไปด้วยครับ แต่ว่าบางทีก็ มี นั่งพักไปบ้างครับ นั่งหลับไปบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเอาบรรยากาศมานี่ครับ อย่างที่เห็น จะเห็นเป็นขบวนรถไฟวิ่งผ่านชนบทไกลๆนี่ครับ แล้วก็จะเห็นแนวเขาไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ บรรยากาศ เป็นแบบได้บรรยากาศแบบฝนไปบ้างนะครับ โดยสำหรับเมือง Lourdes เนี่ยนะครับ ก็ จะจะเป็นเมืองที่ว่าเหมือนเขามีเป็น ศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ อ้าว ยังไม่ทันได้เล่าอะไรต่อ เดี๋ยวเอาเอาเป็นว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับ นี่ครับ มีช่วงที่รถไฟขึ้นภูเขาแล้วแบบโอ้โห บรรยากาศวิวดีมากนะครับ ฝนมันตกครับ แล้วทีนี้เหมือนกับมันมีความชื้น จากป่าหรืออะไรครับ เราจะเห็นไหมครับว่าเป็นเมฆหมอกไกลๆอยู่เลยนะครับ บรรยากาศดีจริงๆช่วงนี้ครับ แล้วก็ พอพ้นมานี่อันนี้เพิ่งออกอุโมงค์มาครับ แล้วก็ลอด อ่าไม่ใช่ลอดครับ ก็คือข้ามทางถนนรถยนต์เลยนะครับ แล้วก็เราจะวิ่งตามแนวสันเขา ซึ่งจริงๆ ทางรถไฟมันก็วิ่งเลาะภูเขามาได้สักพักหนึ่งแหละครับ แต่ว่า ทางที่เห็น อ่าตัวภูเขาเนี่ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่ได้นั่งฝั่งนู้นนะครับ ส่วนสภาพรถไฟฝรั่งเศสที่นั่งมานะครับ ก็ อ่าเป็นรถปรับอากาศนะครับ อ่านี่โอ้โห นี่มีสุสานเครื่องบินด้วยนะครับ แบบว่าเป็นเครื่องบินที่ว่าเขาปลดประจำการแล้วจอดเต็มท้องทุ่งนะครับ สำหรับรถไฟเนี่ยก็สภาพสภาพดีอยู่นะครับ แล้วก็วิ่งเร็วนะครับ ภายในรถเนี่ยก็จะมีตัวปลั๊กชาร์จนะครับ ที่สำหรับให้เราชาร์จแบตนะครับ ส่วนแต่ว่าขบวนนี้ไม่ไม่มี Wi-Fi บริการนะครับ แล้วก็ พวกมุมต่างๆเขาก็มีนะครับ มุม ที่เราสามารถเข็นจักรยานขึ้นมาจอดได้เป็นต้นนะครับ แล้วก็รถไฟก็วิ่งมาเรื่อยๆ อีกสักพักก็ใกล้จะถึงเมือง Lourdes แล้วล่ะครับ ครับ แล้วก็นี่วิ่งมาเรื่อยๆครับ จะเห็นเป็นบรรยากาศท้องทุ่ง สลับ ภูเขาเป็นฉากหลัง แล้วก็เรามาถึงสถานี Lourdes นะครับ ในเวลา เก้าโมงห้าสิบ นะครับ แล้วก็รถไฟก็มาจอดนะครับ รับส่งผู้โดยสารซึ่งผมเองก็ลงนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นขบวนรถไฟนะครับ ก็จะออกเดินทางต่อไปครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นแล้วฝนตกก็ ตอนแรกคิดว่าเอาแล้วไงครับ เที่ยวอาจจะ ไม่ได้วิวเท่าไหร่ เพราะว่าดูมีฟ้ามีฝนครับ แต่ เดี๋ยวหลังจบคลิปนะครับ ผมก็จะ มีบรรยากาศมาฝากด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของ ศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ของเขานะครับ รวมถึงป้อม ป้อมทหาร Chartres Fortress นะครับ ที่เป็นอยู่บนภูเขากลางเมือง แล้วบนป้อมสามารถมองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาครับ มาฝากกันท้ายคลิปครับ ก็เผื่อว่า นอกเหนือจากคนรักรถไฟนะครับ เผื่อใครสนใจในการท่องเที่ยวครับ ก็จะได้รับชมบรรยากาศไปด้วยเลยนะครับ รถไฟก็เคลื่อนตัวจากสถานีไปไปอย่างช้าๆนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะเดินจากชานชาลาครับ ไปที่ ห้องโถงสถานีแล้วก็ออกไปหน้าสถานีครับ นี่อันนี้เราเข้ามาจะเป็นโถงสถานีครับ ประตูผ่านประตูไฟไอประตูเซ็นเซอร์นะครับแล้วปุ๊บ เราก็เดินออกมาครับ หน้า ผ่านหน้าสถานีเป็นลานจอดรถครับ นี่นะครับ แล้วก็เบื้องหน้าเราก็คือเมือง Lourdes นั่นเองครับ นี่นะครับ มองไปไกลๆครับ นี่ส่วนนี้เป็นย่านอาคารสถานีเห็นไหมครับ สถาปัตยกรรมเขาก็ยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ครับ เป็นบรรยากาศสองที่นะครับ ที่เอามาฝากกันครับ เผื่อว่าท่านท่านใดได้รับชมก็จะได้เห็น เหมือนได้ได้พามาท่องเที่ยวด้วยในตัว <laughs> ครับ ก็สำหรับผมนะครับก็ คงจบคลิปนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากลงฝากท้ายไว้ด้วยบรรยากาศนะ
ตอนนี้เราอยู่บนป้อม บน ภูเขากลางเมือง
Chartres Force Museum
Lourdes นะครับนี่ มองเห็นวิว
Palenia นะครับ ผมไม่แน่ใจอ่านถูกไหม
สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ
แล้วก็มีแม่น้ำเห็นไหมครับเนี่ยบรรยากาศเขาดีมากเลยนะครับ
โอ้ยังสวยวิว
ครับก็
ดูความ
ไว้พบกันคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
สูงของป้อมนี้ซะก่อน แล้วก็เห็นไปไกลมาก
สวัสดีครับ
เห็นไปยันภูเขาไกลๆ แล้วมาอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห คือแบบป้อมกลางเมืองของจริง นี่ครับ